สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2566 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ครึ่งเดือนแรกเราลงไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีดาวสำคัญที่ย้ายก็คือดาวราหูนั่นเองนะคะ ก็จะมีดาวพุธดาวราหูและดาวอาทิตย์ โดยที่ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม เวลา 6:22 น.ดาวพุธเขาย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 15 เลยนะคะ 15 เวลาเที่ยง 13 นาที แล้วก็สุดท้ายคือดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 18 ตุลาคม เวลา 16:45 น.นั่นเองนะคะ ก็เป็นการย้ายของดวงดาว ในครึ่งเดือนหลังนะคะ คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ เขา ตัวตนของเขาเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในเรือนปุตตะนะคะ อยู่ในเรือนปุตตะ แต่ว่าก็ เจอดาวที่เขาเรียกว่าเป็นดาวที่ไม่ค่อยถูกกัน ก็คือดาวอังคารเนี่ยนะคะ แล้วก็เจอดาวอาทิตย์ด้วย แต่ดาวอาทิตย์เนี่ย ก็เป็นดาวคู่ปัญญาถ้าอยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ ก็ค่อนข้างดีอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เมื่อเราดูภาพรวมเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ บางทีอาจจะคิดทำอะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะลงทุนหรืออยากจะทำอะไร ที่มัน เหมือนกับว่า เป็นการสร้างรายได้ขึ้นมาใหม่ๆขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคติดขัดอยู่นะคะตรงจุดเนี้ยต้องระวังนะคะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบหน่อยสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีดาวเกตกุมลักษ์เนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่มี sixth sense ดี แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเหมือนสัมผัส หรือ เขาเรียกว่ามี sense นะคะ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าดาวเกตกุมลักษ์ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะคะ แล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เราก็จะเหมือน เกี่ยวพันหรือรู้สึกว่า เหมือนสื่อสารหรือว่า มีเซนส์นะคะที่ว่าสัมพันธ์ถึงกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีดาวราหูเนี่ยนะคะย้ายเข้าไปสู่ในเรือนกัมมะนะคะ ก็คือรอยเด่นอยู่กลางศีรษะนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยการใช้จ่ายเงินเนี่ย ยังค่อนข้างเยอะนะคะ ยังค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงที่ ตัวเราเนี่ยนะคะ ก็เหมือนที่กล่าวไปอาจจะ เอาเงินไปในการใช้ที่เกี่ยวพันกับการลงทุนได้ อันนี้ต้องระวังนะคะ หรือการเงินของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะ ไปสัมพันธ์กับสิ่งที่ เรา เดินทางเนี่ยนะคะหรือว่าท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย ต้องระวังถ้าเราใช้ในสิ่งที่ คือไม่ได้จำเป็นมากนะคะอันเนี้ยคุณจะต้องถอยมาหน่อยนะคะต้องระวังหน่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องจัดระเบียบให้ดีนะคะแต่ดูแล้วว่าขาดเงินไหมไม่ขาดนะคะเงินก็ยังไหลลื่นได้อยู่นะคะแต่มันก็จะหมดเปลืองในสิ่งที่บางทีเรามีความรู้สึก เราก็ไม่ได้เต็มใจอยากจะใช้ แต่ก็ต้องใช้อย่างเงี้ย หรืออาจจะใช้ไปกับวงสังคมอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นละอะไรเงี้ย ก็ดูแลดีๆไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคนเราเนี่ย ยังไงมันก็ต้องใช้เงินอยู่ดีนะคะแต่ว่าถ้าเราจัดระเบียบได้ดีๆก็ไม่เป็นปัญหานะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้ก็เซนส์แรงอยู่แล้วทำอะไรก็คงจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ยมองเห็นว่างานของคุณเนี่ยจะดีเลยจะเด่นชัดขึ้น แต่ว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะในตั้งแต่หลังดาวราหูย้ายเนี่ยนะคะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในวงงานของคุณนะคะดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะเนี่ยนะคะแล้วดาวเจ้าเรือนกัมมะอยู่ในเรือนลาภะเห็นไหมคะมันก็ยังทำให้คุณมีรายได้ มีช่องทางการหารายได้ หรือลาภผลเนี่ยของคุณมันก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะว่าการงานไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะคะแล้วที่ไม่มีดาวกวน <laughs> แต่ว่าดาวมากวนอยู่ในเรือนกัมมะเองนะคะเพราะฉะนั้นดาวดวงนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ มองเห็นก็ยัง มีคือเขาเรียกว่า ยังเป็นลักษณะแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่จะดีขึ้นแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเนี่ยนะคะหรือต้องผ่านเรื่องราวผ่านการปรับ การ เปลี่ยนอะไรบางอย่างอยู่นะคะแล้วก็จะทำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย คุณยัง ทำอะไรได้เกิดผลสำเร็จได้ดีอยู่นะคะไอ้ตรงจุดนี้คุณไม่ต้องกลัวจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยชี้นำคุณเนี่ยนะคะชี้แนะคุณได้ยามที่คุณเกิดปัญหาแล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จ แล้วเกิดความก้าวหน้าได้ดีนะคะทั้งนี้มีดาวที่ดีอยู่ถึง2ดวงแล้วได้อุดมเกณฑ์นะคะก็คือดาวศุกร์นะคะอยู่ในเรือนที่3ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่11นะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเนี่ยจะเด่นเลย จะเด่นชัดนะคะ แต่ว่านะคะสิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ก็คือ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะมันจะ ไปอยู่กับดาวที่มีปัญหานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ย ถ้าคุณมีสติมี เขาเรียกว่ามีความรอบคอบไม่ใช้อารมณ์คุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะอันนี้เตือนไว้ ถ้าคุณทำอะไรด้วยความรอบคอบมีสติคิดหน้าคิดหลังทบทวนดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร คุณทำได้เกิดสำเร็จแน่นอนนะคะปัญหาจะน้อยลงไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆให้มีสติในการกระทำอะไรทุกอย่างก็จะปลอดภัยนะคะ สำหรับเรื่อง ความรักนะคะความรัก ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างปลอดโปร่งเลยนะคะดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไม่มีดาวอะไรมากวนแล้วนะคะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะด้วยคู่ครองนำโชคลาภมาให้ด้วยเนี่ยนะคะและคู่ครองก็จะดีด้วยนะคะแล้วดาวราหูเนี่ยไม่ได้มากวนเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยความชัดเจนความอะไรมันยังไม่ได้ 100% นะคะแต่เมื่อดาวราหูย้ายออกเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะกระจ่างชัดอะไรอะไรก็จะเห็นชัดว่า อะไรคือของจริงนะคะ คนที่ คาดหวังคู่ครองอะไรเนี่ยจะได้เห็นเด่นชัดตอนเนี้ยนะคะคนมีคู่ครองแล้วนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วนะคะจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหนื่อยนะคะรู้สึกมีปัญหา บ้างเนี่ยแต่ว่าถ้าราหูย้ายออกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดีต่อใจด้วยนะคะ แล้วก็มีดาวศุกร์โยกข้างหน้าเนี่ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวเสาร์ที่มะเร็งเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดบ้างนะคะ ความไม่แน่ใจบ้างมีความวิตกกังวลบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะยังหลงเหลืออยู่แต่โดยรวมแล้วเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะคะว่าราหูย้ายออกจากดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยมันก็จะทำให้ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ ถือว่าดีใจด้วยสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่คุณควรจะทำบุญทำทานนะคะไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะดีเลยนะคะเพราะว่ามีดาวเกตกุมลักษ์มีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะด้วยเนี่ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อาจจะให้โชคให้ลาภเราได้ด้วยนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีเลยนะคะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนก็คือการใช้จ่ายเงินนะคะวางแผนระบบการใช้จ่ายเงินให้ดีๆก็พอนะคะและส่วนเรื่องการงานเนี่ยมันมีโอกาสปรับเปลี่ยนก็จริงแต่มันก็จะมีแนวโน้มไปในสู่ทิศทางที่ดีแต่การลงทุนใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยอยากแนะนำนะคะช่วงนี้ยังไม่ได้เป็นโอกาสที่ดีนะคะแต่มันมีความที่ มีสิ่งที่กระตุ้นที่อยากจะให้คุณทำนะคะอันเนี้ยแล้วก็ยังมองเห็นได้ว่าบางทีเนี่ย ต้องดูเรื่อง บุตรบริวารนะคะหรือลูกน้องเราด้วยนะคะบางทีอาจจะ สร้างปัญหาให้เราได้ด้วยนะคะช่วงนี้ก็ต้องคอยดู ตรงจุดนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะค่อนข้างที่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะก็โอเคอยู่ แล้วส่วนคนที่ยังมีความคิดความเครียดความรู้สึกติดขัดอะไรบ้างเนี่ยเกี่ยวกับความรักเนี่ยให้เวลานะคะให้เวลาแล้วก็ แต่โดยรวมแล้วมันจะดีนะคะแต่คุณต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ดาวศุกร์ยังเล็งดาวเสาร์อยู่นะคะต้องรอดาวศุกร์ย้ายไปเนี่ยนะคะ ความเครียดความวิตกกังวลความกดดันอะไรมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็หวังว่าทุกท่าน จะรอบคอบมีสติในการใช้ชีวิตทำอะไรก็อย่าประมาทสร้างกุศลบ่อยๆไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะแล้วก็จะมีความสุขแล้วก็ปราศจากอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆมันจะน้อยลงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ